สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาแปลกตานะคะ วันนี้เราไม่ได้มาแกะกล่องรีวิวนะคะ เราจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งจ่ายตลาดในแต่ละเดือนของบรรดาแม่บ้านกันนะคะ ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายในการช็อปของกินเข้าบ้านเนี่ยเท่าไหร่ วันนี้เราไปช้อปปิ้งมาที่ macro นะคะ สาขาศรีนครินทร์นะคะ มาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ของที่ต้องมีประจำบ้านก็คือปลาไหลนะคะ อันนี้เป็นปลาไหลย่างซีอิ๊วนะคะ ขนาด สองร้อยยี่สิบสอง กรัมนะคะ ได้มา สอง ชิ้น ราคาชิ้นละ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสโมกปลาแซลมอนนะคะ เป็นแซลมอนลมควัน ขนาด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทจ้ะ แล้วก็หมูปิ้งนะคะ หมูปิ้งนมสดขนาด เก้าร้อย กรัมนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ ไม้ อันนี้สำหรับคนที่ชอบทานหมูปิ้งเนาะ แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อตามร้านนะคะ ก็สามารถเข้าเตาอบลมร้อนแล้วก็ปิ้งทานได้เลยนะคะ ยี่สิบ ไม้นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ก็จะตกไม้ละ เจ็ด บาทนะคะ ไม้ค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นยี่ห้อนี้เนาะ รสชาติค่อนข้างดีเลยนะคะ แทนกันได้เลยแล้วก็มี อันนี้เป็นไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกกรอบเผ็ดระเบิดเนาะ เป็นเอ่อไส้กรอกเหมือนไส้กรอกแดงนะคะ แต่จะปรุงรสเผ็ดเนาะ อันนี้นะคะมันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ราคาแพ็คละ ห้าสิบห้า บาทนะคะ หนึ่งแถมหนึ่งก็คือสองแพ็คห้าสิบห้า บาท นี้เรามาดูราคาเนื้อสัตว์กันบ้าง หมูสับนะจ๊ะ อันนี้ซื้อมาที่บ้านชอบทานหมูสับนะคะ ซื้อมาสองกิโลนะคะ สามร้อยแปดสิบหก บาท ก็คือตกกิโลละเกือบ สองร้อย บาทแล้วนะ ตอนนี้นะคะ สำหรับหมูสับเนาะ ไป เถิบๆกันไป แล้วก็มี เป็นสะโพกไก่นะคะ สะโพกไก่ติดกระดูก เอ่อ โลกับอีกประมาณสองขีดนะคะ แปดสิบหกบาท ก็คือโลนึงประมาณสักแปดสิบเนาะ ไม่ถึง ไม่ถึงเก้าสิบบาท อันนี้เป็นปีกไก่นะคะ ปีกกลางไก่ หนึ่งกิโล สองขีด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาท แล้วก็มีปีกบนไก่นะคะ เจ็ดขีด ห้าสิบสามบาท แล้วก็มีอันนี้เป็น เอ่อ สันในไก่นะคะ ห้าขีด สี่สิบสามบาท อันนี้เป็นแฮมชิ้นเล็กนะคะ ขนาด ห้าร้อยกรัมนะคะ เก้าสิบเก้าบาท มาดูต่อของกินว่าเราได้อะไรมาเพิ่มอีก อันนี้ผักสลัดนะคะ เป็นผักสลัด สามร้อยกรัมนะคะ ราคา สามสิบเก้าบาท อันนี้มีที่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเนาะ มันมีหลายอย่างมากๆเลยนะคะ สำหรับ macro ศรีนครินทร์นะคะ เป็นชีสเค้กนะคะ อันนี้ราคา สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นของอื่นๆที่มีใน macro ที่เป็นเค้กประมาณนี้นะคะ นี่น่ากินมากๆมีเนยกระเทียมนะจ๊ะ เอาไว้ทาขนมปัง เนยกระเทียม อันนี้ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทนะคะ ขนาด สองร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็มี อ่ะ ทั่วไปก็เป็นขนมปังเนาะ ขนมปัง มีมันฝรั่งนะคะ วันนี้ซื้อปกติอ่ะ แม่บ้านก็จะซื้อเนื้อสัตว์เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ผักเนี่ย ก็จะซื้อเฉพาะที่จะทำเมนูในวันนั้นๆ หรือวันสองวันนั้นนะคะ วันนี้เมนูของเราก็คือ ข้าวแกงกะหรี่เนาะ ก็จะมีมันฝรั่ง หอมแดง แครอทนะคะ อันนี้สำหรับทำแกงกะหรี่วันนี้เนาะ น่าเยอะ แล้วก็ อันนี้มีพริกนะคะ พริก สามร้อยกรัมเนี่ยก็คืออยู่ได้หนึ่งเดือนเนาะ แล้วก็จะนอกนั้นก็จะเป็นพวกของใช้และอ๋อมีนี่พวกของใช้ก็เป็นพวกน้ำส้มสายชู น้ำมันหอย แล้วก็เบกกิ้งโซดาต่างๆ ของใช้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นของที่อยู่ในครัว ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนของใช้อื่นๆ เช่นที่ต้องซื้อประจำก็เป็นพวกน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มต่างๆเนาะ ก็จะซื้อแบบเป็นห่อใหญ่ๆมาเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ซื้อห่อใหญ่ๆมา ครีมอาบน้ำ เท่านี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ หมดไปวันนี้ทั้งหมด สามพันสองร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะ วันนี้ทั้งหมดเท่าที่เห็นเลยคือ สามพันสองร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะ สำหรับของใช้ประจำเดือนนี้เนาะ อยู่กันสองคนนะคะ ก็ทานประมาณนี้เนาะ ก็จะไม่ค่อยได้ซื้อผัก ผักก็จะซื้อเป็นรอบๆไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกว่าเดือนหน้า ค่าใช้จ่ายจะประมาณไหนหรือใครนะคะ มาแบ่งปันกันนิดนึงว่าข้าวของเครื่องใช้ของแต่ละบ้านเนี่ย ประจำเดือนเนี่ยซื้ออะไรกันบ้าง แล้วก็หนักไปทางไหน อย่าลืมมาแชร์กันนะคะ